นี่ไง ใช้มือจับหน่อยนะ
ขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยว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 นี่ สวยไหมอ่ะ สุดยอด
สวยสวยสวย
เฮ้ย ดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องดาดาอาจจะมาทำวุ้นนม
ค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
ชีส อีกนิดนึง ชีส ประมาณนี้แหละ ก็เลยคนพบกันกับคุณวุ้นนะครับวันนี้วุ้นจะมาออกข่าวอะไรครับ สวัสดี วันนี้ฉันแมวจะมากินฉันอยู่แล้วเนี่ยเออช่วยด้วยเอิมนิวคุณไม่ใช่นักข่าวหรอโอเคจบก่อนเรามากินกันก่อนนะ
นี่ไง ใช้มือจับหน่อยนะ
ขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยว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 นี่ สวยไหมอ่ะ สุดยอด
สวยสวยสวย
เฮ้ย
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
แกะต่อแล้ว
อืม อันนี้เลอะเทอะไปหน่อยนึง
อ่ะกินโชว์
ดอกไม้
เป็นไงคะ
อืม อร่อย
ถูกใจยังลบเราให้แม่ทำมาตั้งหลายวันละ ไปให้พ่อชิมป่ะ ให้พ่อกินด้วย
หนวดแบบ
งั้นเราไปให้พ่อกินแล้วเป็นไงบ้าง
อืม
พ่อบอกว่าอร่อยเหรอ
อืม
เออรอบนี้รอบนี้สำเร็จรอบที่แล้วไม่สำเร็จก็เลยไม่ถ่ายคลิปเลย หัวใจหัวใจลงมาหน่อยลงมาหน่อยเออสวยจังเลย
หรือว่าเอาแบบนี้ดีอ่ะ นี่
ไหนคะ
มันมันแบบเป็นหัวใจซ้อนหัวใจ
อ๋อหัวใจในหัวใจค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเราได้กินวุ้นนมสำเร็จแล้วอ่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้น้องพี่บาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ